ใจ ได้ดูแล ใบโบก ภูผารักใบบัว ภูผาดีใจได้ดูแล ใบบัว ใบโบกใบบัวรักภูผา พ่อแม่รักภูผา พ่ออุ้ยไม่ใช่ภูผา รัก ใบ โบก รักใบบัว พ่อ รักโอ้ไม่ใช่แม่ พ่อแม่รัก ใบโบก รัก ใบบัว ใบโบกใบบัว รักภูผา รัก พ่อ อันนี้ด้วยไหม หนึ่งอ่านว่าหนึ่ง สองอ่านว่าสอง สามอ่านว่าสาม สี่อ่านว่าสี่ ห้า อ่านว่าห้า หกโอ้ยหกไม่มีหกนี่ไง
เออมันถึงห้า
เอา กอ อีกีอ่ะ นี่สอะไรอ่ะ
อืมสระอี
กออีกีจออีจีดออีดีตออีตี
อืม
ปบอีบี ปอีปีออีอีสระอู กออูกู จออูจูดออูดู ตออูตู บอบออูบู ปอ ดูแล ใบโบกภูผาดูแลใบบัว ภูผา มี เพื่อน ข้างตัว ชื่อใบบัวชื่อใบโบก อันนี้หนูระบายสีเอาเองลูกช้าง
เก่ง โอ๊ยแม่อยากนอนจัง
โอ้ย
นอนดูได้ไหม
ได้เลยแอบคุณแม่แอบนอนดูด้วย
อ่ะแอบนอนดู แอบนอนเป็นเพื่อน
เพื่อนกันอ้าวเมื่อกี้แม่บอกว่า
บทที่เท่าไหร่
บทที่สามเพื่อนกัน
อืม
ว้าว ไก่ ลูกช้างชูจ้องร้องเลือกเพื่อนเด็กไอ้ ผาผา ผา
ขอชั่งน้ำหนักก่อน
ผาหรือผา อะไรอะ
ฮะ ก็อ่านสิพออา
พาพา
เออ
ไปตัว โด เศร้า
ตัดเล็บก่อนนะ
เด็กๆดีใจเรียกใบบัว เด็กๆดีใจเรียกใบบก ไก่ จ้าจ้า
จ้อง
จ้างเพื่อน
เออ
ช้างตัวโต ช้าง ลูก ลูกช้าง ชู งวง ร้อง แอกแอก ภูผาอุ้ย ดีใจเรามา เป็นเพื่อนกัน
เออเก่งมากเลย
บ๊ายบาย
โยเกิร์ต ทำดีๆ
บ๊ายบาย